เบิ่งควายเขาแปลกสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะเขาเอิ้นเขาหยังเขาเล่บ่นี่
เขาเอิ้นว่า
เขา
อีตู้เขาปักซิ่ง
เฮ้อตู้หยังก็
ตู้เขาปักซิ่ง
เขาปากซิ่งโอ้ตู้เขาปากซิ่ง
คือปักซิ่ง
เออนี่คือได้มาคือกันแท้
มาน้ำกัน
ฟ้าแฝด
เอื้อยกับน้องมัน
โอ้ยเอื้อยกับน้อง
เอื้อยตัวนี้น้อง
สีทายทั้งสองปิดชิป สิปิดชิปให้เลยสิปิดชิปให้เลยอ่ะเอาไปคู่กันเนาะ สิปิดชิปเดี๋ยวควายเขางามนี่ละ <laughs> เขาหยังเขาเอิ้นนี่
เขาปักซิ่ง
เขาปากซิ่งเพิ่นโอ้ยปานฝาแฝด
โก้บ่จะว่าโก้บ่
โก้แล้วนี่แปลกพร้อมนะ แปลกพร้อมแม่ ท้องว่างมาเนาะ ท้องว่างมาทั้งสอง ทั้งสองท้องว่างเขาเบิงสนใจอยู่เขาเพิ่นนี่แหละครับเขาปากซิ่งเพิ่นเอิ้นปานฝาแฝด
เบนตัวดื่มบัตรตัวอยู่บ่
ควายงามคูเขาเอิ้นควายงามคูอ่ะเปิดไว้ไล่ละเท่าไหร่บัดนี้
บัตรประชาชนดื่มอยู่บ่
ผมห้อง 56,000 ครับ
บัตรประชาชนตัวไว้อยู่บ่
56,000 56,000ทั้งสองบ่
ครับทั้งสองตัวนี่แหละครับ
โอ้เฮ้ยสองตัว56,000
ครับ
อันหมายถึงว่าสองตัวนี่บ่ร่วมกัน56,000 อ้าวห้อยราคาคือถูกแถวบัดนี้
ครับ ครับ
โอ้56,000สองตัวเพิ่นเปิดไว้พอต่อรองราคามาจากไสห้อย
มาจากพิบูลครับอุบล
พี่บุญอุบลโอ้อุบลพี่บุญมังสาหารอุบลราชธานี ควายเขาปากซิ่งเพิ่นว่าหัวตะเคยเห็นงามดี ควายงามคูเขาเอิ้น56เพิ่นเปิดไว้สองแม่โอ้ยพอต่อรองครับเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
094
094
370
370
4020
4020มาจากพี่บูลมามังสาหารอุบลราชธานี56ควายแม่ พร้อมผสมท้องว่างมาแต่ว่าเขาเพิ่นงามแหละครับ56เพิ่นเปิดไว้2ตัวโอ้ยพอต่อรอง2ตัว56ฟังบ่ผิดครับอ่ะมันหมานเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับ บ้านสมหวังชาแนล